In Pictures วันนี้นะคะมาจากประเทศจีนค่ะเป็นภาพที่น่าสะพรึงของป่าช้ารถแห่งหนึ่งนะคะมีทั้งรถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์นับไม่ถ้วนเลยถูกทิ้งเอาไว้เพื่อรอชำแหละไปเป็นอะไหล่ค่ะนี่ก็คือภาพของป่าช้ารถนะคะที่อยู่ในเมืองหนานจิงมณฑลเจียงซูของจีนค่ะซากรถยนต์แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์จำนวนมากถูกเอามาทิ้งไว้เพื่อรอแยกชิ้นส่วนเป็นอะไหล่เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาแต่ดูเหมือนว่ารถยนต์จำนวนไม่น้อยน่าจะถูกปล่อยทิ้งไว้จนผุพังไปเมื่อพิจารณาจากสภาพรถที่สนิมขึ้นเกรอะเลยทีเดียวจำนวนรถส่วนบุคคลที่เพิ่มขึ้นค่ะตลอดในจีนหมายความว่าตลาดอะไหล่รถนะคะอะไหล่จากรถที่ถูกทิ้งก็ใหญ่ขึ้นตามไปด้วยเว็บไซต์ Auto Recycling World ค่ะระบุว่าในปี สองพันสิบเก้า จีนมีรถยนต์บนถนน สองร้อยหกสิบ ล้านคันในจำนวนนี้เป็นรถที่ถูกจัดว่าตกรุ่นไปแล้ว เก้าล้านหนึ่งแสนคันนะคะโดยมีรถอีกกว่าเกือบ สอง ล้านคันนะคะที่ถูกขายเป็นเศษเหล็กข้อมูลจากกระทรวงพาณิชย์ของจีนระบุว่าในปีเดียวกันจีนมีการรีไซเคิลซากรถกว่า สองแสน คันเพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้า สิบหกเปอร์เซ็นต์ ในช่วงหลายปีก่อนหน้านะคะมีบริษัทที่ให้บริการรถโดยสารผ่านทางแอปพลิเคชันก็เกิดขึ้นมาอีกหลายร้อยบริษัทเนื่องจากมีมาตรการจูงใจของรัฐบาลแต่พอหลังจากมีมาตรการออกมามีการถูกปรับลดในปี สองพันสิบเก้า หลายบริษัทก็เลยปิดกิจการแล้วก็ต้องทิ้งรถของตัวเองไป ในขณะเดียวกันรถยนต์รุ่นใหม่ๆที่สมรรถนะดีกว่าค่ายต่างๆก็ผลัดกันออกสู่ตลาดอย่างรวดเร็วรถยนต์ที่วิ่งอยู่ก็เลยตกรุ่นไปในเวลาไม่นานแล้วก็มากองรวมกันอยู่ที่นี่นะคะ